ลูกค้าหลายท่านสอบถามเข้ามาว่าใช้อุปกรณ์อะไรตัดไม้เทียมได้บ้าง วันนี้แอดมินจะพาไปชมกันค่ะ เริ่มจากอุปกรณ์แรกสามารถหาได้ง่ายๆทั่วไปนั่นคือคัตเตอร์ค่ะ เหมาะสำหรับวัสดุที่บางไม่หนา ส่วนวิธีการตัดเริ่มจากการวัดพื้นที่ที่ต้องการ แล้วใช้ดินสอ mark จุด เพื่อให้กรีดง่ายขึ้นเราจะทำการกรีดที่ด้านหลังของไม้ค่ะ เมื่อกรีดเสร็จก็ทำการหักไม้ออกตามคลิปเลย ต่อมาเป็นเลื่อยมือเหมาะสำหรับวัสดุที่มีความบางไปจนถึงหนาปานกลางค่ะ เมื่อได้ขนาดตามที่ต้องการแล้วก็ทำการเลื่อยได้เลยค่ะ อุปกรณ์ถัดมาเป็นหินเจียไฟฟ้าหรือที่เรียกกันว่าลูกหมูค่ะ อุปกรณ์นี้สามารถใช้งานตัดได้หลากหลาย พกพาง่ายใช้งานสะดวกด้วยค่ะ ตัวที่สี่คือเลื่อยตัดไฟฟ้า สี่สิบห้า องศาแบบสไลด์ไม่ได้ ตัวนี้สามารถใช้งานได้กับไม้หลายรุ่น แต่วัสดุนั้นๆต้องมีหน้ากว้างไม่เกิน สี่ นิ้วนะคะ มาถึงตัวสุดท้ายเลื่อยตัดไฟฟ้า สี่สิบห้า องศาแบบสไลด์ได้ ตัวนี้สามารถใช้งานได้อย่างครอบคลุม ทั้งวัสดุที่มีหน้ากว้างหรือมีความหนาค่ะ ลูกค้าสามารถเลือกใช้อุปกรณ์ตัดได้ตามความเหมาะสมของหน้างานเลยนะคะ